วิทยาศาสตร์ การแสวงหาและการประยุกต์ใช้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโลกธรรมชาติและสังคม โดยใช้ระเบียบวิธีที่เป็นระบบบนพื้นฐานของหลักฐาน การแสวงหาความรู้เป็นความสำคัญโดยธรรมชาติของมนุษย์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรา เราวิเคราะห์สิ่งถูกสร้างรอบๆตัวเรา ทดลอง พัฒนาทฤษฎีและความเชื่อ บางครั้งเราถูกต้อง บางครั้งเราผิด แต่กาลเวลามักเผยให้เห็นว่ามันเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่องของความคิดเห็นและการค้นพบที่ผันผวน จุดที่ไฮไลท์ไม่เพียงแต่จำกัดความสามารถของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความซับซ้อนของจักรวาลที่เรานั้นอาศัยอยู่ อย่างเรื่องแอลกอฮอล์ยกตัวอย่าง นักวิจัยได้ทำการศึกษาต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบของมันต่อบุคคลและสังคมโดยรวม ในทางวัฒนธรรม การบริโภคแอลกอฮอล์ถูกส่งเสริมอย่างมากว่าเป็นสิ่งที่สนุกสนานและเพลิดเพลิน บางการศึกษายังแนะนำถึงความเป็นไปได้ของประโยชน์ต่อสุขภาพ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาร่วมกับองค์ประกอบที่เป็นลบของมัน จะเห็นได้ชัดว่าความเสียหายนั้นมีมากกว่าประโยชน์อย่างเห็นได้ชัด ยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกา การใช้แอลกอฮอล์มากเกินไปเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า 95,000 รายต่อปี ซึ่งนั่นก็คือ 261 รายต่อวัน ทำให้มันเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตที่ป้องกันได้ ในปี 2015 การเสียชีวิตจากการขับรถขณะมึนเมาคิดเป็น 10,265 ราย ซึ่งเป็น 29% ของการเสียชีวิตจากการขับขี่ทั้งหมด มันมีผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อสังคมในด้านอื่นๆ อีกด้วย ยกตัวอย่างพูดในเชิงเศรษฐกิจ มันทำให้ประเทศต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 249 พันล้านดอลลาร์ต่อปี และผลกระทบทางสังคมก็ท่วมท้นเช่นกัน โดยมีเด็กในสหรัฐมากกว่า 10% อาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ ผู้ชายที่ติดแอลกอฮอล์มีแนวโน้มที่จะทำร้ายคู่ของตนมากถึง 6 เท่า และมี 14.5 ล้านคนมีปัญหาการใช้แอลกอฮอล์ในปี 2019 การศึกษาล่าสุดพบว่าไม่มีปริมาณการบริโภคแอลกอฮอล์ที่จะปลอดภัยสำหรับสมอง และการดื่มในปริมาณปานกลาง ก็มีผลกระทบในทางลบเกือบทุกส่วนของมัน สถิติดำเนินไปเรื่อยๆ แต่ปัญหาเฉพาะบุคคลที่เกิดจากการบริโภคแอลกอฮอล์นั้น ท้ายที่สุดแล้วไม่สามารถติดตามได้โดยมนุษย์ ผมหมายถึงสิ่งต่างๆ อย่างความซึมเศร้า การตัดสินใจที่ย่ำแย่ โอกาสที่สูญเสียไป ความสัมพันธ์ที่พังทลาย และการทะเลาะวิวาททางร่างกาย เหตุการณ์เหล่านี้ไม่สามารถที่จะนับหรือพิจารณาได้อย่างแท้จริง ดังนั้นนี่จึงเป็นคำถามว่า มีแหล่งความรู้ใดที่เกินขีดจำกัดของการวิเคราะห์ของมนุษย์ไหม เราสามารถเข้าถึงความรู้นี้ได้โดยไม่ต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างยากลำบากได้หรือไม่ โดยเฉพาะการพิจารณาที่แม้ว่าเราจะทราบข้อมูลดังกล่าวแล้วก็ตาม เราก็ยังไม่ใกล้ที่จะจำกัดแอลกอฮอล์ออกจากสังคมของเราไปเสียที นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแหล่งข้อมูลที่ตรงกับเกณฑ์ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว แหล่งข้อมูลที่ไม่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดของมนุษย์ แหล่งข้อมูลที่ไม่เปลี่ยนแปลง เนื่องจากความจริงที่เป็นสัจธรรม และถูกต้องตั้งแต่แรก แหล่งข้อมูลนั้นก็คือแหล่งข้อมูลอันสูงส่งของบทบัญญัติจากพระเจ้า ทางนำที่ถูกส่งมาจากผู้ที่ทรงรู้ทุกสิ่ง และมอบให้กับผู้ส่งสารท่านสุดท้าย ศาสนทูตมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อพูดถึงแอลกอฮอล์ กุรอานได้กล่าวว่า พวกเขาถามท่านเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์และการพนัน จงกล่าวเถอะว่าในนั้นมีบาปใหญ่ และมีบางอย่างประโยชน์สำหรับมนุษย์ แต่บาปของมันใหญ่กว่าประโยชน์ของมัน นอกจากนี้กุรอานได้กล่าวว่า เครื่องดื่มมึนเมาเป็นสิ่งโสโครกจากการกระทำของซาตาน ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงมันเพื่อที่คุณจะประสบความสำเร็จ แค่นึกถึงความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินได้จากการบริโภคแอลกอฮอล์ และพิจารณาภาระหน้าที่ที่บนบ่าของผู้ที่มีส่วนร่วมในการบริโภคมันโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุน ผู้ผลิต หรือผู้บริโภค ศาสนทูตมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ได้สาปแช่งแอลกอฮอล์ ผู้ที่ดื่มมัน ผู้ที่เทมัน ผู้ที่ขายมัน ผู้ที่ซื้อมัน ผู้ที่บีบมัน คนที่คั้นน้ำให้ ผู้ที่ถือมัน และผู้ที่นำมันไปให้ ลองจินตนาการถึงการปรับปรุงนับไม่ถ้วนของสังคมที่นำความรู้ดังกล่าวมาพิจารณาให้เกิดประโยชน์อย่างจริงจัง ให้นึกถึงการเสียชีวิตนับร้อยที่ไร้เหตุผล ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันได้ในทุกวัน ลองจินตนาการถึงบ้านที่แตกสลายและความสัมพันธ์ที่ขาดวิ่นที่สามารถซ่อมแซมได้ ลองพิจารณาถึงเงินพันล้านดอลลาร์ต่อปีที่สังคมจะประหยัดได้ แท้จริง อัลลอฮ์เท่านั้นทรงรู้ถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่สูญเสียไป โดยผู้ที่ผินหลังให้กับทางนำอันสูงส่งของพระองค์